ลิปนี้นะคะเรามาอธิบายใบงานที่ 43 ในเรื่องดวงจันทร์กันต่อเลยนะคะ ข้อที่ 1 ดูภาพดวงจันทร์ที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ จากภาพจะมีดวงจันทร์ทั้งหมด 7 ดวงนะคะ ดวงกลางจะเป็นจันทร์เพ็ญจันทร์ที่สว่างที่สุดนะคะ ส่วนฝั่งขวามือและซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นจันทร์ที่ลดความสว่างลงเรื่อยๆนะคะ ข้อ 1.1 ถามว่า เพราะเหตุใดดวงจันทร์ในแต่ละภาพจึงมีรูปร่างแตกต่างกัน ตอบได้ไหมเอ่ย เพราะดวงจันทร์หันด้านที่มีแสงสว่างมายังโลกไม่เท่ากันไงล่ะคะ ข้อ 1.2.3.4 นะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบเลยนะคะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่อ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบใช่หรือไม่ใช่ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อ 1 ดวงจันทร์มีการเคลื่อนที่เช่นเดียวกับโลก ใช่หรือไม่ ตอบ ใช่ค่ะ เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ในทุกๆคืน ใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะ ส่วนข้ออื่นๆ นักเรียนหาคำตอบด้วยตัวเองเลยนะคะ